สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้ผมก็จะรวมคลิปทั้งหมดที่ผมทำมาในปีนี้นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ต้นปีเลย บวกกับผมสวัสดีปีใหม่ท้ายคลิปด้วย อย่าลืมดูให้จบกันล่ะ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย
เทนเซ็น
เริ่มมาที่คลิปแรกข่าว Tencent ซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของ
บริษัทรายใหญ่เบิ่มๆของจีน
Klei Entertainment
ซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัท K Entertainment ก็ความสนิทสนม
รีวิวเกม Little Wood
ก็ขอแต่งงาน ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หูแมว หน้านก จอมเวท จอมคาถา ก๊อบลิน
ย้อนหลังไลฟ์ Devil May Cry ห้า
เวลาใช้ได้ก็
ดี แอลซี
แรง
Vergil
แต่เวลาอยากต้องการจะใช้นี่ไม่ได้เลย
Vergil วี เอส Dante สเต็ปเทพ ครั้งที่หนึ่ง Vergil วี เอส Dante สเต็ปโคตรเทพ ครั้งที่สอง
ทำให้การต่อสู้ในเกมนี้ไม่น่าเบื่อเพราะมีหลากหลาย
รีวิวเกม Valheim
อาวุธภายในเกม เกมนี้จะมีอาวุธหลักๆอยู่หลายชนิด
หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง
ซึ่งป้ายร้านเนี่ย
ประวัติตัวละครเวส
จะเป็นภาษาฝรั่งเศสเขียนว่าเครปเหมือนกัน ก็คือเป็นร้านเครปอะนะ โดยผู้จัดการสุดเพี้ยนโททาโร่
อนิเมะน่าดูฤดูใบไม้ผลิ สองพันยี่สิบเอ็ด
เหล่าผู้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาจะอยู่ในสถานะซอมบี้ โดยเรื่องราวก็จะเป็นการทำความเข้าใจกันและ
แนะนำอาวุธทั้งเกม
เป็นอาวุธที่แรงระดับกลางๆ
Don't Starve Together
ใช้ได้ไม่เยอะไม่น้อย ถ้าคุณเจอมาก็อย่าลืมเก็บไปใช้กันนะครับ
ประวัติตัวละครเวบเบอร์
ซึ่งต่อมา น้องเวบเบอร์ก็จะได้คิดแผนที่จะเอาความรักกลับมาจากคุณพ่ออีกครั้ง เขาก็เลยแอบไปที่ห้องคือตัวจริงของแว็กสตาฟอยู่ที่ไหน
เนื้อเรื่อง Don't Starve Together อีพี
แล้วก็สำหรับคนที่คิดทฤษฎีที่ว่าคนที่วิดาน่าช่วยอาจจะไม่ใช่แว็กสตาฟอันนี้ผิดนะครับ
สอง
เขาจึงดิ้นรนทำธุรกิจของตัวเองจนประสบความสำเร็จในที่สุด
อนิเมะน่าดูฤดูร้อน สองพันยี่สิบเอ็ด
และชีวิตนี้วันแรกของเขาก็จะได้เริ่มต้นขึ้น แต่ด้วยความคำว่าเร็วขนาดนี้
รีวิวเกม แคเรียน
คนหาย ฟิวฟิวของพัง ฟิวฟิว ชิบหายไว้วอดกันหมด ก็เป็นเกมที่ทำฟาร์มแบบเนื้อเรื่องดั้งเดิมครับ
รีวิวเกม Story of Season
แต่ว่า
Friend of Mineral Town
คุณปู่ที่หวงที่จนกระทั่งตัวเองตายห่า ต้องตายถึงจะยอมยกมรดกของดอทบอสคือ
มหากาพย์บอส Don't Starve Together
อุปกรณ์สามารถคราฟของได้สี่อย่างก็คือ กล่องกันไฟ ก็แค่กล่องโอเค
รีวิวมันฝรั่งทอดกรอบรสเกลือพริกไทย
ไป ไป
Analog Edition
ยี่ห้อ Lowlands Sea Salt
คุยหลังดู โตเกียวรีเวนเจอร์
แล้วก็ต่อมาที่อดีตของตัวมันครับ กับปมของคาสึโทระคุงผู้คลั่งไคล้ไมกี้ ร้องไห้ร้องไห้แหกปากโวยวายร้องเจ็บเจ็บปวดเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บจริงๆเจ็บเจ็บเหลือเกินดัดเงาก็ประมาณว่า
ความเจ็บปวดของทาเคมิจิ ประวัติตัวละครวานด้า
โกงเกมโกงไอ้พวกเล่นลิ้นสิทธินนชัยแล้วเกจะต้องชดใช้ เวลาเทพธิดาก็เลยได้ buff พระเอก
อนิเมะน่าดูฤดูใบไม้ร่วง ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืมจะว่า buff ก็ buff เยอะไม่ได้ผิดกฎสวรรค์ก็เลยให้พระเอกเลือก skill เองจากห้า
ไลฟ์สด tier list Don't Starve Together ก็อัปเดตเกม Don't Starve Together Cross Terraria
อัปเดตเรื่อยๆแบบ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งมันแบบโอ้พระเจ้าโคตรดี
โดยที่ทั้งสองเกมรีวิวเกม Dismantle
ถ้าตายอีกรอบของก็หายไป แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
แล้วก็คลิปนี้แหละ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ recap คลิป channel ของผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายนะครับ แต่
โควิดแม่งก็ยังไม่หายไป
แถมการจัดการวัคซีนก็โอ้
โควิดแม่งมีมาตั้งสองสามจะปีแล้วเนี่ยโคตรทรมานกูอยากถอดแมสโว้ย
แต่ก็ถอดไม่ได้
ถอดแล้วตายห่า ถอดแล้วอ้า
ถอดแล้ว
ถอดแล้ว จิบหายไว้วอดกันหมด
เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ ใครอยากทำอะไรในช่วงวันหยุดก็ทำเลยนะครับใครใคร่นอนนอนใครใคร่ทำงานก็ได้สองแรงใครใคร่เล่นเล่นใครใคร่ดูดูแล้วแต่เลยนะครับ เออแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยเป็นวันครบรอบ channel ของผมนะครับ Happy Birthday ผมก็เพิ่งสังเกตว่า channel ของผมเนี่ยทำมานานแล้วสามปีปีหน้าก็เป็นปีที่สี่แล้ว
ผมนี่โคตรตกใจทำไมมันนานจังฟะ
channel ขี้เกียจขี้เกียจอย่างนี้อยู่ได้นานได้ยังไงเนี่ย เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า
สวัสดีทุกท่าน